สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอเธอเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้แดงเดือด
OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอท เอ เอ็ม บี แม็กซ์ สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ แอท เอ เอ็ม บี แม็กซ์
ตีสองตรงนะพวกแกนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ Monday Night ค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้นะจ๊ะ อันดับ สิบเก้า รองบ๊วยอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะ จะเปิดโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดพบอันดับ สิบห้า อย่าง อภิมหามหามหน้าหน่อยจัวอะไรกันโพนี่บุญ
ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะ โดยยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากแพ้มา สอง เกมติดตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะ แพ้ไบรตันคาบ้าน แพ้เบรนท์ฟอร์ดยับเยินนะ ส่วนหงแดงลิเวอร์พูลเยอร์เกนคล็อปก็ไม่ชนะมา สอง นัดแล้วเหมือนกัน เสมอมาทั้ง สอง เกมเลยนั่นเองนะ Head to Head คู่นี้ ห้า เกมล่าสุด ไม่นับแดงเดือดในไทยนะ เจอกันอย่างเป็นทางการเนี่ยนะลิเวอร์พูลชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ยูไนเต็ดแค่เกมเดียวนั่นเองนะจ๊ะอ่ะตัวผู้เล่นที่เข้าไปจะลงสนามแมนยูไนเต็ดวันนี้ประตูเป็นดาบิดเดเฮเหมือนเดิม แนวรับมีดิโอโกดาโล ราฟาเอลวาราน ลิซานโดรมาร์ติเนส แล้วก็ตาโลมาลาเซียนะ ตรงกลางเฟร็ดเดอะเสียบอลเล่นกับบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนนั่นเองข้างบนมาคัสแรดฟอร์ดเจดอนซันโชและคริสเตียโนโรนัลโดนำทีมนะ ส่วนลิเวอร์พูลมาเยือนตัวเจ็บเยอะเหมือนกันแต่ก็ตัวหลักก็ยังอยู่ครบเหมือนกันนะอลิซงเบเกอร์เฝ้าเสาแนวรับมีเทรนต์มีโจโกเมสเวอร์จิลฟันไดแล้วก็ร็อบโบตรงกลางฟาบินโยนะฮาวิเอเลียสแล้วก็กัปตันทีมจอร์แดนเฮนเดอร์สันข้างบนเป็นลุยดิอาสบ๊อบบี้ฟิมิโนแทนที่ของดาวินนูเยสที่ติดโทษแบนเนาะแล้วก็โมซาร่ายักหน้ายักเอวนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้หงแดงบังคับชนะหนึ่งประตูแฟนๆถึงจะโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองประตูขึ้นไปโอเคฟินเฟอร์เฟอร์ซึ่งที่เราดูแล้วลิเวอร์พูลดูดีกว่าทุกกระเบียดนิ้วไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นระบบการเล่นวิธีการทุกอย่างมันลงตัวแล้วต่างจากยูไนเต็ดที่ซ้อมอีกแบบ pre-season อีกแบบลงไปเล่นเป็นอีกแบบเหมือนที่เอริกเทนฮากบอกวันนี้ก็ไม่น่ารอดหงแดงดูดีกว่าในการบุกเก็บสามคะแนนแบบเบียดเบียดเจ๊ดำมองว่ามีโอกาสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ลิเวอร์พูลโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำนะ TikTok เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกช่องทางฝากไว้ด้วยนะอย่าหอยหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกวันกันแล้วกันโอเคเจ๊ดำเจอกันทุกวันพรุ่งนี้มาใหม่ ไปเว้ย